นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันพุธแรมสองค่ำเดือนเก้าปีมะโรง วันนี้เหมาะแก่การมงคลนะครับ สีความสำเร็จของวันนี้คือสีขาวเทาสีเมฆหมอกสีตะกั่วสีบรอนซ์เงิน สีอับโชคของวันนี้คือสีชมพูสีบานเย็นสีม่วงอ่อนๆทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังโป่งขามพระพิฆเนศเจ้าแม่กวนอิม เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือ จอจานชอชิงชอช้างสอโซ่ชอกระเชยและยอหญิง เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด ตัวใดตัวหนึ่งนำคือบอยไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภาและหมอม้าเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนำคือยอยักษ์ รอเรือรอลิงและวอแหวนเลขมงคลวันนี้เลขเจ็ดเลขเก้าและเลขหนึ่ง หมายเซตวันนี้ ปราชญ์สอนด้วยว่ามือที่มีค่าที่สุดก็คือ มือที่ฉุดเราในตอนที่เราล้มลง คำพูดที่มีค่าที่สุดก็คือคำพูดที่ได้มาตอนที่เราหมดกำลังใจ ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ